การประชุมวิชาการหม่อนไหมโลกครั้งที่ ยี่สิบสี่ ภายใต้แนวคิดไหมรักโลกและการพัฒนาอย่างยั่งยืน มีการนำเสนอผลงานทางวิชาการหม่อนไหม ตั้งแต่พันธุศาสตร์หม่อนไหม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชนิดของหม่อน และชนิดของไหม เช่นชนิดไหนที่กินใบหม่อนเป็นอาหาร ชนิดไหนที่กินพืชเป็นอาหาร เทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยว รวมถึงด้านเศรษฐศาสตร์ ทั้งเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์หม่อนไหม รวมถึงการค้าและการตลาด โดยผู้เข้าร่วมประชุมครั้งนี้ประกอบด้วยผู้แทนจากประเทศสมาชิก และนักวิจัยหม่อนไหมจาก สิบสอง ประเทศกว่า สามร้อย คน นายสฤษดิพรชูประยูร รองอธิบดีกรมหม่อนไหมเปิดเผยว่าการประชุมครั้งนี้ประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมเป็นครั้งที่ สี่ ซึ่งมีนักวิชาการที่มาบรรยายและให้ความรู้จากหลายประเทศ เพื่อเพิ่มศักยภาพและมูลค่าในการพัฒนาหม่อนไหมของประเทศไทย ทั้งนี้ยังได้เป็นการแสดงผลงานภายในประเทศ เช่นงานวิจัยหม่อนที่ทนต่อสภาพแล้ง เพื่อเพิ่มทางเลือกให้เกษตรกรในการเพาะปลูก อีกทั้งยังมีการพัฒนาตัวไหมให้มีความทนต่อสภาพอากาศร้อนได้
คราวนี้ในการประชุมวิชาการเองเนี่ยมันมีทั้งหมดแปด แปด section นะฮะ มันจะเป็นในเรื่องไหมที่กินใบหม่อนกินพืชอื่นๆ แล้วก็ในเรื่องการแปรรูปอะไรต่างๆนะครับ รวมทั้งใช้ใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นจากในเรื่องอุตสาหกรรมนะฮะทางการเกษตรหรือว่า อีกส่วนหนึ่งก็มาแปรรูปใช้ในวงการแพทย์ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันจะทำให้มูลค่าของไหมเราเนี่ย มีคุณค่ามากยิ่งขึ้น
รองอธิบดีกรมหม่อนไหมระบุต่อว่านักวิจัยในประเทศได้ประโยชน์จากการได้แลกเปลี่ยนความรู้จากนานาชาติ โดยเฉพาะระบบวิธีการเลี้ยงและการใช้เทคโนโลยีต่างๆ นอกเหนือจากเพื่อถักทอในการสวมใส่เป็นเสื้อผ้าเพียงเท่านั้น อีกทั้งในเรื่องของกระบวนการผลิตต่างๆ ที่ในทุกวันนี้จะเน้นการผลิตอย่างไรให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ตอนนี้ทุกคนก็พูดถึงเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตอนนี้อย่างไหมไหมป่าไหมอิรี่ที่กินมันสำปะหลังหรือไอ้ละหุ่งเนี่ยเป็นอาหาร ตรงนี้เราก็สามารถทำในเรื่องผืนผ้าที่ ได้รับการยอมยอมรับนะฮะ แล้วก็ตรงตรงนี้ได้ใบ certificate นะฮะจาก ไอโฟน นะครับที่เรื่องรักสิ่งแวดแวดล้อม เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ถ้าเกิดเป็นการสร้างอาชีพสร้างมูลค่าให้แก่เกษตรกรของเราครับ
ทั้งนี้คณะกรรมาธิการหม่อนไหมระหว่างประเทศยังได้พิจารณามอบรางวัลหลุยส์ปาสเตอร์ให้แก่นักวิจัยและบุคคลที่มีผลงานวิจัยด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเศรษฐศาสตร์และการตลาดหรือผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่วงการหม่อนไหม ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลมีจำนวน สาม ท่าน ได้แก่ดรซันเจคูมาปันดาจากประเทศอินเดีย ดรมาซาฮิโร่โทมิตะจากประเทศญี่ปุ่น และนายสุรินทร์สุภสวัสดิ์พันธ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทอุตสาหกรรมไหมไทยจำกัด